ครับก็ตอนนี้นะครับผมก็มา อยู่ที่ห้าง สรรพสินค้าแห่ง หนึ่งนะครับอีกแห่งหนึ่งของ อุดรธานีที่เป็นห้างที่ จำหน่ายสินค้าเฉพาะ นะครับ IT นะครับพวกโทรศัพท์มือถือนะครับพวก คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางของเมืองอุดรเลยนะครับเดี๋ยว จะให้ดูด้านหน้าละกันเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับแสงอาจจะ มืดนิดนึงเนาะเพราะมาตอนนี้ก็ 6:30 นแล้วนะครับ ตึกคอมแลนด์มาร์กนะครับก็รู้สึกจะมีอยู่หลายสาขานะครับของ ประเทศนะครับอุดรเราก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เปิด ช่วงนี้อาจจะ ซบเซานิดนึงเนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับว่าบรรยากาศในช่วงหัวค่ำที่ใกล้ๆจะปิดห้างนี้มีผู้มาใช้บริการมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับทางเข้าของทางห้าง ตึกคอมแลนด์มาร์ค ตรงนี้จะเป็นฝั่งทางตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพสาขาอุดรนะครับส่วนตรงบริเวณทางนี้จะเป็นทางฝั่ง ทางธนาคารธกส.นะครับด้านนี้จะมีKFC นะครับ มีร้าน KFC อยู่ด้านหน้าแล้วก็ Starbucks นะครับอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งนี้จะด้านหน้าที่เห็นไกลๆนั้นจะเป็นหอนาฬิกานะครับเป็นห้าแยกหอนาฬิกา ช่วงกลางคืนก็จะเปิดไฟแสงสีสวยงามนะครับ แล้วก็บริเวณถนนเส้นนี้ก็มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาแล้วก็ร้านอาหาร เปิดในช่วงหัวค่ำนี้ คึกคักพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะยังเป็นสถานการณ์โควิดอยู่นะครับ แล้วก็ ทางห้างตึกคอมแลนด์มาร์คนี้จะมี โรงหนังด้วยนะครับจะเป็นของ ทาง SF Cinema นะครับจะอยู่ที่ชั้น บนสุดนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ก็อันนี้เดินขึ้นไปก็ทางฝั่งซ้ายจะเป็น KFC นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับขออภัยแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็น Starbucks นะครับซึ่งร้านค้าต่างๆก็ ทยอยเริ่มเก็บร้านกันแล้วนะครับ พนักงานก็เริ่มเคลียร์ของกันละนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารในโซน ของชั้นล่างจะยังเหลืออยู่ก็คือร้านฮาจิบังนะครับฮาจิบังราเมงยังรู้สึกยังเปิดอยู่ส่วนร้านอาหารอื่น เจ้าอื่นก็เริ่มทยอย ปิดตัวลงไปหรือย้าย ร้านไปอยู่ ทางด้านนอกของห้างนะครับบริเวณนอกเหนือตัวเมืองนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าในคลิปต่อๆไปจะพา ไปดูนะครับในส่วนของ แหล่งช้อปปิ้งของอุดร ในจุดต่างๆอีกนะครับอันนี้ก็เป็นร้านรองเท้านะครับเอาเลทราคาดีนะครับราคาไม่แพงไปดูกันได้ ครับส่วนบริเวณ ข้างหน้านี้นะครับ บางอาทิตย์ก็จะมีทำกิจกรรมนะครับของทางห้างนะครับบริเวณ นี้แต่ถ้าไม่มี ตอนนี้ก็จะเป็นจุดให้สำหรับ วางขายสินค้าทั่วๆไปนะครับ บริเวณอันนี้จะเป็นชั้น G นะครับชั้น G ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นฟิตเนสนะครับก็มีผู้ใช้มาใช้บริการอยู่ พอสมควรนะครับสำหรับท่านไหนที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็บริเวณนี้แต่ก่อนถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะเป็นร้านขายของเล่นเด็กนะครับผมจำ ยี่ห้อไม่ได้นะครับจำแบรนด์ร้านไม่ได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้สังเกตนะครับห้างร้านก็ ทยอยปิด ตัวลงไปเยอะพอสมควรนะครับ จริงๆตึกคอม ผมว่าอยู่ใจกลางเมืองที่สุดแล้วนะครับของอุดรแต่ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรทำไม ผู้คนถึงมาใช้บริการไม่เยอะนะครับหรือเฉพาะว่าเป็นห้างที่จำหน่าย เฉพาะ สินค้ามือถือคอมพิวเตอร์นะครับไอที ถ้า คนไหนไม่ได้มีอยากจะได้มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ก็คงจะไม่สะดวกที่จะมาเนาะแต่ถ้าใครเจาะจงที่จะมาซื้อมือถือนะครับตามร้านตู้นี้ก็ จะมาที่ตึกคอมแน่นอนนะครับเพราะว่ามีให้เลือกเยอะนะครับหลายร้านทั้งร้านที่เป็นร้านตู้นะครับหรือจะเป็นร้านที่เป็นแบรนด์ยี่ห้อต่างๆก็ยังพอมีอยู่นะครับ ชั้นนี้นะครับ นะครับส่วน ตอนนี้นะครับก็พาขึ้นมาที่ชั้น บนสุดนะครับเป็นที่ ตั้งของชั้น โรงหนังนะครับ SF Cinema แล้วก็จะมีโซนของเล่นนะครับจะเป็นคล้ายๆตู้ จับตุ๊กตานะครับหยอดเหรียญ แล้วก็ ชั้นนี้นะครับจะเป็นชั้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับทั้งชั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรินเตอร์นะครับ เครื่องปรินเตอร์ สแกนเนอร์นะครับ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับกล้องวงจรปิดนะครับ ก็สามารถ มาดูได้นะครับชั้นนี้ก็ยังเปิดบริการและรู้สึกจะ หนาแน่น กว่าทุกชั้นด้วยซ้ำนะผมดูแล้วนะครับ ครับก็ยังมีห้างร้านที่เป็นแบรนด์ ดังๆอยู่นะครับอันนี้ก็ปักหมุดไว้นะครับ ก็จะมีแบรนด์ของท้องถิ่นด้วยนะครับเปิด สลับกันไปอันนั้นก็เป็นของ JIB นะครับแล้วก็ IT City ก็ยังมีนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นศูนย์อาหารนะครับไม่ใช่นะครับขออภัยเป็น ชั้น ก่อนจะถึงชั้นโรงหนังนะครับก็จะเป็นสวนสนุกนะครับสวนสนุกของเด็ก นะครับทั้งชั้นเลยนะครับ จะมีลาน โรลเลอร์เบลดนะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆท่านไหนมีบุตรหลานนะครับอยากให้มา เล่นสวนสนุก ก็สามารถพามาได้นะครับ จะเป็น สวนสนุกทั้งชั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ ไม่มีผู้มาใช้บริการนะครับเพราะว่าใกล้ ช่วง ปิดห้างแล้วนะครับแล้วก็ จะพาขึ้นไปดูที่ ชั้นบนอีกนะครับ ชั้นนี้จะเป็น ชั้นบนสุดของทางห้างนะครับก็จะเป็น SF Cinema นะครับ ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับซึ่งเข้าใจว่าก็น่าจะยังมี รอบฉายในรอบดึกๆอยู่นะครับซึ่ง ตอนที่ผมมานี้ยัง ไม่มีคนเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันธรรมดาด้วยก็ได้เนาะ เสาร์อาทิตย์อาจจะยังมีคนเยอะกว่านี้นี่จะเป็นโซนศูนย์อาหารนะครับ โซนศูนย์อาหาร ก็ปิดร้านกันไปหมดแล้วนะครับ
ก็นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ ภายในของ ตึกคอมแลนด์มาร์คนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 18:55 น.นะครับอีกประมาณ5นาทีทางห้างก็จะปิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะปิดเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งปกติจะปิดประมาณ2 ทุ่มนะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศทุกชั้นให้ดูแล้วเนาะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ห้างร้านก็ ทยอยปิดตัว กันไปเยอะพอสมควรนะครับช่วงนี้สถานการณ์อาจจะ ไม่ปกตินะครับ หรือว่าผมมาช่วงเย็นก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยว เสร็จจากนี้เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เมืองอุดร ยามค่ำคืนอีก สักหน่อยนะครับว่าบรรยากาศค่ำคืนของเมืองอุดรเป็นยังไงเดี๋ยวพาขับรถชมดูเนาะ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ สนใจจะซื้อ คอมพิวเตอร์นะครับหรือจะเป็น โทรศัพท์มือถือนะครับยัง ไม่รู้นะครับอาจจะมาอุดรใหม่ๆหรือยังไงก็ลองมาดูได้นะครับที่ห้างตึกคอมแลนด์มาร์คนี้นะครับก็ เป็น ห้างที่จำหน่ายโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์ไอทีคอมพิวเตอร์เฉพาะนะครับอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับ เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะในการหาแหล่งจำหน่าย
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรที่น่าสนใจก็ติดตามรับชมได้นะครับ